นอนๆอยู่จู่ๆงานวิวาห์ก็หายไป ก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือAliceมังงะสบายๆที่แปลมังงะดีๆให้พวกเราชม ส่วนถ้าใครอยากอ่านเองก็ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ถ้าเธอกล้าหนีฉันจะให้ทางโรงพยาบาลหยุดยาของยายเธอทันที ตกลงคุณต้องการอะไรกันแน่ มาเป็นผู้หญิงของฉัน แล้วฉันจะเชิญหมอจากต่างประเทศมารักษายายของเธอให้หายดี ไม่แปลกใจเลยที่คุณชายจะสนใจเธอมากขนาดนี้ เธอคล้ายกับเขาคนนั้นจริงๆ กลับไปคิดดูให้ดี เป็นผู้หญิงของฉัน เธอมีแต่ได้กับได้ คุณเฉียวครับ ถึงมหาลัยของคุณแล้วครับ เออ เกรงใจจัง ขอบคุณนะคะ เรื่องวันนี้มันเหมือนกับฝันไป แต่ถึงยังไงก็โคตรดีใจเลยที่ได้โทรศัพท์คืน ใครกันโทรมาเวลานี้ สวัสดีค่ะคุณเฉียว ดิฉันโทรมาจากโรงพยาบาลคังเจียนะ จะแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ถึงกำหนดเวลาชำระค่ารักษาพยาบาลยายของคุณแล้วค่ะ หากไม่ชำระทางโรงพยาบาลอาจจะต้องหยุดการรักษาคุณยายของคุณนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ฉันจะรีบไปชำระนะคะ รบกวนพวกคุณอย่าเพิ่งหยุดการรักษานะคะ จุดจุดทำยังไงดี ค่ารักษาของยายก็ไม่ใช่ถูกๆ ต่อให้ไปหายืมเงินใครมา ก็ยากที่จะได้ครบ ยายกำลังจะจากฉันไปเหมือนแม่อย่างนั้นเหรอ <laughs> ถ้างั้นก็ไปหาเฉียวไหลเต๋อให้เขาช่วยอีกสักครั้ง <laughs> บริษัทตระกูลเฉียว ลูกสาวพ่อ ลูกจะมาทำไมไม่บอกพ่อก่อนล่ะ ยาของคุณยายกำลังจะหมดแล้ว เงินหนูไม่พอ เดือนนี้คุณจะช่วยจ่ายให้ก่อนได้หรือเปล่าคะ หนูจะยอมเรียกคุณว่าพ่ออีกสักครั้ง แล้วเดือนหน้าหนูจะหาหนทางเอง พ่อเข้าใจแล้ว เสี่ยวมู่ พ่อจะโอนให้ลูกห้าหมื่นแต่ลูกอย่าให้ป้าฟังฟังรู้เด็ดขาดนะ นี่เป็นเงินส่วนตัวของพ่อเข้าใจใช่ไหม หนูจะไม่บอกเขาค่ะ พ่อ โรงพยาบาล ฮ่ายในที่สุดก็ราบรื่นไปได้สักเรื่อง เสี่ยวมู่ วันนั้นเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันเป็นห่วงเธอมากเลยนะ จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับนายสักหน่อย ฉันว่าวันนั้นฉันพูดกับนายไปชัดเจนแล้วนะ เสี่ยวมู่ฉันผิดไปแล้ว เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ ฉันจะไม่มีทางทำให้เธอเสียใจอีกเด็ดขาด ขอร้องละให้อภัยฉันเถอะนะ ว้ายนี่มันอะไรเนี่ย คุกเข่าต่อหน้าสาธารณชน ฉันเพิ่งเคยเห็นกับตาครั้งแรกเลย เสี่ยวมู่ฉันผิดไปแล้วจริงๆ ฉันเลิกกับเฉิงเจียวเจียวแล้วด้วย เอ๊ะ เขาก็คือแฟนของผู้หญิงตระกูลเศรษฐีคนนั้นน่ะเหรอ แล้วผู้หญิงคนนี้ล่ะ เป็นใคร มือที่สามเลื่อนขั้นเหรอ เรื่องครั้งที่แล้วยังไม่ทันได้เคลียร์กับนายให้เรียบร้อย ตอนนี้ยังจะสร้างเรื่องทำให้ฉันเสียชื่อเสียงอีกแล้วเหรอ นี่นายจงใจให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม เฉียวเสี่ยวมู่ นางผู้หญิงหน้าด้าน เธอเลิกกับเชียวเฉิงไปแล้ว ทำไมยังไม่ยอมปล่อยเขาสักที ถ้างั้นก็ รบกวนเธอช่วยล่ามแฟนเธอไว้ให้ดีด้วยล่ะ อย่าหนีนะ นี่เธอหมายความว่าไง พูดมาให้ชัดๆสิ เธอเป็นโรคหรือเปล่า ถ้าเป็นก็รีบไปรักษาซะนะ อย่ามาวิ่งไล่กัดคนอื่นเขาไปทั่วแบบนี้ เชื่อเธอน่ะสิเป็นหมา ฉันกับเซียวเฉิงน่ะ เรารักกันดีมาโดยตลอด ถ้าไม่ใช่เพราะเธอปล่อยรูปนั้นลงโซเชียล เรียกเพื่อเรียกร้องความสนใจ แล้วเซียวเฉิงจะทนได้ยังไงที่ไม่เป็นห่วงเธอ อ๋อ ที่แท้เขานี่เองเหรอ ฉันก็ว่าอยู่ ทำไมหน้าคุ้นๆ ไอ้ นี่เธออย่ามา อย่าพูดไปนะ หน้าตาสวยๆแบบเนี้ย บางทีก็ชอบลักกินขโมยกินนะ เพราะมันอร่อยและตื่นเต้นกว่าไง <laughs> ฮ่า เธอวุ่นวายพอหรือยัง เฉิงเจียวเจียว ฉันบอก ไปแล้วนี่ว่าเราเลิกกัน เลิกยุ่งกับฉันสักที คนที่ฉันรักน่ะ คือเสี่ยวมู่ เธอ ฝากไว้ก่อนเถอะ เสี่ยวมู่ ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่าเขาจะมาหาเรื่องเธอ ฉันไปทำเวรกรรมอะไรกับใครไว้เหรอ ทำไมฉันต้องมาเจอแต่เรื่องบ้าบอแบบนี้ ทั้งถูกผู้ชายจ้างให้เป็นผู้หญิงของเขา เพื่อแลกกับสิ่งที่เขาต้องการ แล้วยังจะถูกยัดเยียดให้เป็นมือที่สามอีก ยายจ๋า พวกเขารังแกหนู หนูจะทำยังไงดีจ๊ะยาย ร้านกาแฟ คุณชายต้องการพบคุณ คุณส่งพิกัดมา และผมจะไปรับคุณครับ ฉันตูดตูด ตาบ้านี่ มันใช่เหรอ ฉันไม่ใช่คนใช้บ้านนายสักหน่อย ฮึ ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย เชอะ ถ้าไม่ส่งไปก็ต้องมาจับฉันไปอีกแน่ ช่างเหอะ ส่งก็ส่ง คุณเฉียว สู้หยางเฉิง อะไรกันนักหนา ต้องโอเวอร์ขนาดนี้ทุกครั้งเพื่ออะไรกัน ถ้าถูกแอบถ่ายขึ้นมาอีกจะทำยังไง คุณชายยังติดประชุมอยู่ชั้นสอง เชิญคุณเฉียวตามสบายเลยนะครับ ครั้งที่แล้วมาหวาดกลัวมาก ก็เลยไม่ได้มองดูรอบๆให้ดี บ้านหลังนี้คือแบบหรูหราโคตรๆ ไม่ได้โม้เลยนะ เวอร์สุดๆอะ ท่าทางตอนที่เขาทำงาน เท่ระเบิดไปเลย ดูพอหรือยัง เออ พอแล้วพอแล้ว เฉียวเสี่ยวมู่ เธอจะไปจะมาบ้านฉันเมื่อไหร่ก็ได้นะ ใครอยากมาเหรอ ไอ้คนอันธพาล เรื่องที่คุยกันครั้งที่แล้ว เธอจะให้คำตอบฉันได้หรือยัง เรื่องเรื่องอะไรเหรอ คุณเฉียวคงยุ่งมากจนลืมไปแล้วสินะ ถ้างั้นที่พูดว่า อยากช่วยยายเธอก็แค่พูดเล่นน่ะสิ ไม่ใช่ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่ารักษาของยายฉันมันเพียงพอแล้วล่ะ ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนรวยด้วย คุณอยากได้ผู้หญิงแบบไหนคุณก็คงหาได้ไม่ยาก กุ้งฝอยปลาน้อยอย่างฉันคงไม่เหมาะสมเป็นคู่ควงของคุณหรอก เธอไม่ต้องถ่อมตัวขนาดนั้นหรอก เธอก็แค่พูดมาว่าเธอยอมหรือไม่ยอมเท่านั้น ฉันเคยบอกว่าฉันสามารถเชิญหมอจากต่างประเทศมารักษายายเธอได้ และยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังสามารถหาหมอที่เก่งและชำนาญในโรคที่ยายเธอเป็นอยู่ มาช่วยรักษายายเธอได้ด้วย การรักษาของยายเธอจะราบรื่นหรือไม่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเธอ แต่แต่ฉันไม่สามารถ ตกลงยังไม่ได้คืนดีกันหรอกเหรอ น่าสมเพชจริง จริง เมื่อกี้ตอนเซียวเฉิงจะจูบฉัน จู่ๆฉันก็นึกถึงสู้หยางเฉิงขึ้นมา เวรกรรมแท้ๆ ต้องเป็นเพราะช่วงนี้อีตาบ้านั้นชอบมาหาเรื่องบีบบังคับฉันแน่ๆ ฉันก็เลยเป็นแบบนี้ เอ๊ะ ฉันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับหมีเสวียงหรอกเหรอ ทำไมมหาลัยถึงประกาศแจ้งให้ฉันไปฮ่วนซือกรุ๊ปล่ะ มูมู เธอทิ้งฉันไปแบบนี้ได้ยังไง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันยังคิดอยู่ด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้สัมผัสบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างฮ่วนซือแน่ๆ บางทีมหาลัยอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ถึงได้มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ฉัน ไม่มีอะไรผิดพลาดหรอก เธออย่าถอนตัวไปหน่อยเลย ฉันรู้ดีว่าเธอน่ะตั้งใจและพยายามมาโดยตลอด มูมู เธอต้องสู้ๆนะ สมกับที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ แนวหน้าจริงๆ งานก็คงยุ่งน่าดูเลยอะ ไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ดีหรือเปล่า ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่านักศึกษาฝึกงานรายงานตัวที่นี่หรือเปล่าคะ ลงทะเบียนที่นี่ก่อน และอีกเดี๋ยวจะมีคนมาพาพวกเราไปรับมอบหมายงาน คุณชายครับ คุณเฉียวรายงานตัวเรียบร้อยแล้วครับ อืม จับตาดูเขาไว้ให้ดี งานธุรกิจน่ะเป็นฝ่ายที่บริษัทขาดไม่ได้ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือการให้ความร่วมมือกับฝ่ายต่างๆให้ดีที่สุด ช่วยให้พวกเขาทำงานได้อย่างราบรื่น เฮ้ย เอิม เธอไปชงกาแฟมาให้ฉันแก้วหนึ่งสิ จากนั้นก็มารับเอกสารที่ฉันไปก๊อปปี้ แล้วก็ค่อยจัดการ ดูเหมือนว่างานพวกนี้มันจะเป็นงานของรุ่นพี่อันนี่เองนะ ทำไมถึงเอามาโยนให้ฉันทำล่ะ เฉียวเสี่ยวมู่ทำเสร็จหรือยัง เร่งมือหน่อยสิ ยังมีเอกสารอีกชุดหนึ่งที่จะให้เธอ เที่ยง เสี่ยวเฉียวเสี่ยวมู่ เธอไปร้านอาหาร เธอไปร้านอาหารที่ที่อยู่ข้างร้าน ข้างล่าง แล้วซื้อข้าวขึ้นมาสิบกล่อง รายละเอียดอาหารฉันจะส่งไปในโทรศัพท์เธอ เธอเอาไปให้คนที่ฉันระบุไว้ แล้วก็ช่วยจ่ายเงินไปก่อนด้วยล่ะ พอกลับมาก็เก็บจากพวกเขาโดยตรงเลย ยายป้าคนนี้คงไม่ชอบฉันแน่ๆ